พี่น้องมาพ้อเห็ดปลวกฟาน สี่ดอก
อืม
น้ำลงเด้อพี่น้อง น้ำลง พี่น้องมาพ้อเห็ดปลวกฟาน สี่ดอก สี่ดอกกำลังงามๆ กดดอกก่อน เจ้าของเพิ่นมาถ่านี่ <laughs> นอนอยู่นี่ สองดอกงาม ออกหมู่บ่ใหญ่ นี่สี่ดอก ไปหาต่อพี่น้อง พ่นนี้มีอยู่สองดอก หมู่บ่ใหญ่ สองดอก ขาสั่นเลย สองดอก
อืม
นี่ตั้งพี่พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง
โอ้ นี่เป็นมัน
หัวหลุดเนาะ หัวคือหลุด
หลุดแล้วมันหวาน
นี่ดอกหนึ่ง กำลังโผล่นี่สองดอก หัวหลุดนี่
ดอกนี้
เก็บก่อน นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอก
เกื
อบไปเหยียบนี่
เฮ็ดแต่ขามันเด้อ
เอาเลยแต่ขา ขาก็เอาแต่ขาแข็ง
ขามันแข็งเลยเนี่ย
หัวหลุด
หลุดอีกอะหัว
เอาแต่แข็งกินได้
มันแข็งนะแต่
หมู่บ้านบ่เห็นเนาะ
บ้านนี่พอดี
มื้อนี้มาสำรวจป่าพี่น้อง สำรวจป่า เก็บใส่ตา
มันแข็ง
ขาแข็งดีอะ เห็ดปวกฟาน ช่วงนี้จะเป็นช่วงเห็ดปวกพี่น้อง เป็นเห็ดที่หายาก เห็ดอื่นบ่มี มีแต่เห็ดปวก มื้อนี้มาสำรวจป่า มาตั้งสิ เอาดอกน้อยนี่ก่อน นี่ ก็เอาดอกนี้ก่อน ดอกน้อย มาดอกนี่ มาเอาสองดอกนี่ ออกห่างๆ ออกหมู่บ่ใหญ่ หัวหลุด ก้นเอาขา
หัวหลุด
หัวหลุดก้นเอาขา
ขาก็ใหญ่ ขาจั๊วะ
นี่พี่น้อง นี่ สาวหนองปลาตองก็เก็บมาได้แน่แล้วพี่น้อง นี่ เห็ดปวกฟานกับเห็ดปวกจิกใหญ่
น้องอีก ได้
เดินต่อ สวัสดีค่ะพี่น้อง แกงออกแล้วมาสวัสดีพี่น้องเนาะ มา วันนี้สาวหนองปลาตองมาไต่เห็ดพี่น้อง มาไต่เห็ด มาแต่ตี 4 พี่น้อง มาฮอด เช้ามาออกจากป่าแล้วพี่น้อง ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็เลยมาเลาะเบิ่งน้ำ แกงออกมาแล้วก็เลยมาสวัสดีพี่น้อง ก็เลยมาเลาะเบิ่งน้ำ ชาวบ้านเพิ่นก็ใส่มอง นั่งเรือใส่มอง นี่บรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์ขึ้นพี่น้อง อยู่ ตอนนี้สาวหนองปลาตองอยู่ที่หน้าฝาย บรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว 6 โมงกว่าๆ นี่แหละพี่น้อง มาสำรวจป่า มาไต่เห็ดพี่น้อง ก็ได้แกงนี่แหละ บรรยากาศยามเช้า 6 โมงกว่าๆ โอ้ หน้าฝายบ้านโคกปะจิกพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้า บรรยากาศดีดีพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็นั่งเรือใส่มอง มีสองสามลำพี่น้อง หน้าฝายบ้านโคกปะจิก โอ้ แสบตาตะเว็น น้ำลงเด้อพี่น้อง น้ำลง น้ำลงน้อยๆ บรรยากาศยามเช้า เห็ดที่สาวหนองปลาตองมาได้มื้อเช้านี่ มาตั้งแต่ตี 4 มาสำรวจป่า นี่ ก็ได้แกงหนึ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ล่ะ เห็ดก็เริ่มออกห่างๆ แล้วพี่น้อง แต่ฝนบ่ตกมาอีกพี่น้อง นี่แหละ พี่น้องเพิ่นใส่มอง บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้พี่น้อง อยู่ไกล กล้องซูมบ่ฮอด บรรยากาศ พี่น้องเพิ่น ใต้สะพาน น้ำลงปลาก็บ่โตน บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศดี พู้นพี่น้อง ทางนี้เพิ่นใส่มองอยู่ทางพู้นไกลๆ กล้องซูมบ่ฮอด สองสามลำ
ว่าไป
เป็นทางหน้าพี่น้องนี่ น้ำลงหลายเติบ บรรยากาศ ฝายบ้านโคก พี่น้อง บรรยากาศ อ่ะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง กลับบ้านก่อนละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆ แล้ว มื้อนี้ก็มาสำรวจป่ามาไต่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาไต่เห็ด เห็ดก็ออกห่างๆ แล้วเด้อพี่น้อง คือจั่งว่าสิเซาออกนี่ล่ะ บ่ทันได้ออกนี่ล่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า